สวัสดีครับ วันนี้เรามาโชว์รถกันนะครับ มีรถอะไรบ้างครับเอ่ยนี่มาดูสิ นี่อันนี้เขาเรียกว่ารถ รถเครนรถยกนะครับ นี่ถอยเข้าถอยออกได้อืม อืมนะมีไขควงสามารถไขได้ด้วยนะเนี่ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวจะเอาตัวไขมาโชว์เห็นไหม ไขอุ้ยแต่นี้มันใหญ่ไว้นะครับ มันคนละไซส์ไม่ใช่ไขควงมันนะครับ นี่หมุนล้อได้ เอาไว้ยกได้นะครับ อันนี้ก็คือรถดั้มอืม นะ เล่นอย่างเงี้ยถอยเข้าถอยออกอืม ส่วนนี้ก็เป็นรถตักดินเห็นไหมนี่มีตาด้วยนะครับ นะ นี่นี่หมุนได้ด้วย มองนี้ได้ แต่หันไปตักข้างหลังไม่ได้นะ เพราะมันติดตรงนี้นี่ นี่ก็เป็นรถดั้มอีกหนึ่งคันนี่ แต่ล้อนี่รู้สึกจะแบบแบบ เป็นแบบเป็นเฟืองนะ แต่เฟืองมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับนี่ นี่ก็เป็นรถ รถดั้มนะครับ เป็นคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ มันเป็นเซตเดียวกันนะ ดั้มได้นะครับ นี่เป็นรถโม่ปูนโหคันเบ้อเริ่มเลย มีตาด้วย วิธีการเล่น แต่เฟืองมันรู้สึกมันจะพังพังแล้วนะ แล้วก็เอาไปเล่นในทรายได้นะครับ อืม นี่อันนี้เป็นรถแม็คโครตักดิน เอาไว้สำหรับตักดินนะครับ พูดพูดอ่ะให้ดูงานใกล้ๆ เป็นพลาสติก เอ้ย แต่รู้สึกว่าคันนี้มันจะวิ่งได้เนี่ย เดี๋ยวเรามาวิ่งโชว์กันหน่อย เฮ้ย กระดกหัวได้ด้วย ดูดูดู โอ้โห อ่ะ อืม แล้วคันสุดท้ายก็เป็นนี่รถดั้มคันใหญ่นะ อืม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย